สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel ครับวันนี้ผมก็จะมาไขปริศนานะครับผมผมเก็บประสบการณ์มาทั้งหมดแล้วก็มานั่งวิเคราะห์ตามคลิป YouTube อะไรต่างๆนะแล้วก็การอ่านศึกษาเพิ่มเติมที่ผมจะสรุปคำว่าเสือหมอบที่เป็นดิสเบรกหรือริมเบรกอันไหนที่ดีกว่านะครับผมและมันจะมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียยังไงคลิปนี้มีคำตอบครับ ครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยเสือหมอบที่เป็นดิสเบรกเนี่ยก็เป็นอะไรที่ฮอตฮิตมากนะในยุคนี้นะครับผมไม่ใช่ยุคนี้หรอกมันจะเริ่มบูมบูมมาจากร้านผมเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า ปีละที่ดิสเบรกเข้ามาแล้วก็เข้ามาตอนนี้ก็เริ่มเป็นมาตรฐานมากขึ้นว่าทุกอย่างต้องใช้ตามนี้นะต้องใช้แกน สิบสอง กว้าง หนึ่งสี่สอง ทุกอย่างนี้มันก็กลายเป็น standard หมดก็สามารถสั่งซื้อ อะไรเพิ่มเติมได้ซื้อล้อแต่งที่ดีขึ้นในราคาประหยัดลงนะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยล้อเสือหมอบต่ำกว่า สองหมื่น ไม่มีนะสำหรับตัว คาร์บอนดิสเบรกเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้อะไรมันก็ถูกลงมาแล้วราคาริมกับดิสพอๆกันนะครับผมตัวเฟรมตัวรถก็พอๆกันแล้วก็จะมีหลายกลุ่มที่อยากตัดสินใจว่าจะใช้ดิสเบรกหรือจะใช้ริมเบรกบางคนก็เจาะจงเฉพาะว่าจะใช้ริมเบรกอย่างเดียวก็มีก็ถือว่าไม่ผิดนะครับผมมันแล้วแต่คนจะชอบเพราะว่าการกีฬาของเสือหมอบเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง sensitive นะครับผมนิดเดียวขึ้นเซนเดียวขึ้นมิลเดียวอะไรพวกนี้ปั่นรู้ผลบางคนก็ชอบแบบนี้บางคนชอบเบาะแบบนี้เพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้ไม่มีอะไรถูกแล้วก็ไม่มีอะไรผิดนะครับผมแล้วแต่คุณจะชอบเป็นยังไงวันนี้สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับร้านค้าผมที่ขายรถจักรยานเสือหมอบค่อนข้างเยอะต่อปีนะครับแล้วก็ส่วนมากตอนนี้ก็เป็นดิสเบรกกันหมดแล้วแล้วเราจะมาดูกันวันนี้ว่าการที่จะใช้ดิสเบรกหรือริมเบรกอ่ะมันมีข้อดีแล้วก็ข้อต่างกันยังไงนะครับผมผมจะพูดเป็นกลางๆให้คุณคิดกันเอาเองนะผมแค่จะมาเสริมความรู้เพิ่มเติมนะครับผมเพราะว่าผมเห็นคลิปหลายๆคนที่เคยทำกันมาก็จะเอียงไปฝั่งหนึ่ง <laughs> หรือว่า ไม่เอียงไปฝั่งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผมก็แล้วแต่ลองฟังผมดูนะว่าตามประสบการณ์ที่ขายมาแล้วก็ปั่นมาเนี่ยผมจะเอียงไปฝั่งไหนนะครับผมงั้นวันนี้ผมจะแบ่ง rim หรือว่าดิสเนี่ยของเสือหมอบเนี่ยแบ่งเป็นง่ายๆในหก category แล้วก็ผมจะมีความเห็นส่วนตัวอยู่ด้านท้ายนะครับผมก็มาลองมาฟังกัน เข้าสู่ประเด็นแรกก็คือด้านราคาด้านราคาก็คือแน่นอนครับตัวดิสเบรกมาใหม่กว่าแล้วก็จะเป็น generation ใหม่ตัวดิสเบรกยังไงราคาก็แพงกว่าหลังจากการเทียบกันแล้วนะตัวดิสเบรก groupset เฉยๆราคาจะอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มากกว่าชุดเบรกดึงสายทั่วไปนะครับผมเพราะว่ามันมีการซ่อนระบบไฮดรอลิกอยู่ข้างในแล้วก็จะมีตัวคาลิเปอร์อะไรต่างๆเข้ามาด้วยตัวราคาจะแพงกว่าประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นตัว Shimano Ultegra นะครับผมจะเป็นแบบดึงสายนะก็คือตัวทั่วไปที่ จับต้องกันได้ ราคาตัวดึงสายไฮดรอลิกจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย แต่ว่าตัวดิสเบรกนะครับ ตัวดิสเบรกจะอยู่ราคาที่ประมาณ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย เห็นไหมครับผมว่าราคาตรงนี้มันก็ต่างกันประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาทแล้วสำหรับแค่หน้าตาเหมือนกัน แต่ว่าเปลี่ยนเบรกเป็นแบบตัวดิสนะครับผม หรือว่าตัว หนึ่งศูนย์ห้า ที่เป็นดิสเนี่ย ตัวดึงตัวริมเบรกนะครับผมราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย แต่ว่าตัวดิสจะอยู่ราคาที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นราคาต่างกันประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาทนะครับผมตีไปเป็น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผมก็ไปทำการบ้านมาเพิ่มให้แล้วก็คือตัวมือเบรกเนี่ยของ หนึ่งศูนย์ห้า เฉยๆที่เป็นไฮดรอลิกนะครับผมราคาตัวมือเบรกกับไฮดรอลิกจะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท แต่ว่าถ้าไปเทียบกับตัว หนึ่งศูนย์ห้า เฉยๆที่มีแค่มือเกียร์แล้วก็มีคาลิปเปอร์ในการบีบเฉยๆเนี่ยคุณจ่ายเงินเพียง แปดพันสี่ร้อย บาทนะครับผมราคามันต่างกันค่อนข้างเยอะเลย ส่วนด้านตัวมือปั๊มเบรกนะ Ultegra จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ไปอยู่ที่ตัวจับคาลิปเปอร์จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย นะครับผมทั้งตัวมือ control แล้วก็ตัวคาลิปเปอร์นะ เพราะฉะนั้นตัว ริมจะประหยัดกว่าไปตั้ง หกพัน กว่าบาทนะครับผม แล้วก็มันจะมีอีกหนึ่งเป็น category ก็คือเป็น category พิเศษที่อยากจะรู้สาเหตุไว้ว่าทำไมรถ Complete ที่ขายในราคา สองหมื่น กว่าเนี่ยมันทำได้ มันก็คือเป็นใช้ตัว shifter หนึ่งศูนย์ห้า ทั่วไป แล้วเป็นระบบการดึงสายเข้าไปในปั๊มไฮดรอลิกนะครับผมเขาเรียกผมขอเรียกว่าเบรกเสือหมอบดึงสายแล้วกันผมจะเรียกอย่างนี้นะครับผมตัวมือมันเนี่ยราคาเพียง ห้าพันเก้าร้อย บาท แต่ตัวคาลิปเปอร์ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เพราะฉะนั้นแทนที่คุณจะไปซื้อตัวดึงสายมาเลยในราคาที่ หนึ่งหมื่นหกพัน คุณจ่ายแค่ครึ่งเดียว เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับผมเพราะฉะนั้นราคาตามคุณภาพ คุณเอาไปเทียบกันไม่ได้บอกว่าตัวนี้ดึงสายมาแต่คุณซื้อในราคาประหยัดมาแต่ทำไมคุณไม่เป็นไฮดรอลิกไปเลยอะไรเงี้ยครับผมราคาแค่ตัวปั๊มเฉยๆมันก็ต่างกัน เจ็ดแปดพัน แล้วนะครับผมก็คือการลด cost ของคนผู้ผลิตมา คุณสามารถใช้ดิสเบรกได้เหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นการดึงสายเข้าไปสู่คาลิปเปอร์เบรก performance ก็เลยต้องด้อยกว่า แต่ว่ามันจะประหยัดต้นทุนมากกว่านะครับผมอันนี้ยังไม่รวมถึงที่สิ่งที่คุณต้องซื้อนะครับผมก็คือตัวใบดิสโรเตอร์หรือว่าใบจานต่างๆ ตัว หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งสี่ศูนย์ เอ็ม เอ็ม นะครับผมก็จะมีราคาคู่ละประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาท แล้วก็ตัว Ultegra หนึ่งสี่ศูนย์ ราคาก็จะอยู่ประมาณ สองพันแปดร้อย บาท สอง ชิ้นนี้นะครับผมน้ำหนักต่างกันเท่าไหร่ ตัว หนึ่งศูนย์ห้า น้ำหนักต่อแผ่นอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ส่วนตัว Ultegra หนึ่งร้อยสี่สิบ น้ำหนักอยู่อยู่เพียง หนึ่งร้อยแปด กรัมนะครับผม แต่ว่าส่วนมากเข้าไปเล่น Dura-Ace กับตัว เอ็กซ์ ที อาร์ กันนะ น้ำหนักมันอยู่ เก้าสิบ กรัมกว่าๆเองนะครับผม ก็แล้วแต่การแต่งของคุณไปนะครับผม ก็อันนี้สรุปง่ายๆสำหรับตัว topic ที่หนึ่งก็คือด้านราคาตัว Disc Brake ด้านราคาจะมากกว่าประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาคือด้านน้ำหนักนะครับผมน้ำหนักของด้าน groupset ก่อน ด้านน้ำหนักของด้าน groupset เนี่ยถือว่าไม่ต่างกันเลย เฉพาะ Shimano นะครับผมด้าน Shimano ก็ต่างกันเต็มที่ก็แค่ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมไม่มาก แต่ว่ามันจะไปมากด้านของตัว SRAM นะครับผมด้าน SRAM จะทำค่อนข้างแตกต่างกัน อย่างเช่นตัว Red eTap Axis นะ น้ำหนักจะประหยัดมาถึง สองร้อย กรัมนะครับผม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กรัมที่ตัวริมเบรกจะเบากว่าสำหรับเสือหมอบบางคนก็ซีเรียสนะตั้ง สองร้อย กรัมนี่ถือว่าเยอะนะครับผมสำหรับตัว SRAM Red Axis ริมเบรกกับ Disc Brake ตัวริมเบรกทำได้เบากว่านะครับผม ต่อมาคือด้าน performance ครับ ด้าน performance ก็คือประสิทธิภาพในการเบรกของเราว่าเบรกอะไรที่มันจะอยู่กว่านะครับผม แต่ก็ขอพูดเกริ่นๆก่อนนะว่าริมเบรกพัฒนาขึ้นมาทำได้ดีมากนะครับ อย่างเช่นตัว หนึ่งศูนย์ห้า ขึ้นไป หนึ่งศูนย์ห้า Ultegra Dura-Ace อะไรต่างๆเนี่ยพัฒนาตัวริมเบรกออกมาค่อนข้างได้ดีดีมากๆ ไม่ต่างกับดิสเบรกถ้าเราใช้ในพื้นที่ในที่แห้งนะครับผม dry condition ต่างๆเนี่ยตัวริมเบรกค่อนข้างทำได้ดีนะนะครับโดยเฉพาะเบรกที่พัฒนาขึ้นมาเดี๋ยวนี้มันจะเป็นคล้ายๆว่าจะมีเสาอยู่ สอง ข้างนะครับที่เป็น double pivot ที่จะมีหลักหมุนตรงนี้อยู่ สอง ข้าง ตั้งแต่ตัว หนึ่งศูนย์ห้า ขึ้นมานะ ตัว Tiagra Sora ยังไม่มีนะครับผม หนึ่งศูนย์ห้า ขึ้นมาก็จะเป็น Double Pivot มันก็จะเบรกได้ดีขึ้น แล้วก็balance ในการบีบค่อนข้างดีใช้แรงน้อยนะครับผม output ออกมาค่อนข้างเยอะ ตัวเนี้ยก็คือตัวริมค่อนข้างพัฒนาขึ้นมามากนะครับผมแต่คุณถ้ายังใช้รถที่เป็น complete อยู่ แล้วก็มี pivot อยู่แค่อันเดียวนะครับ ลองบีบดูมันจะใช้แรงค่อนข้างเยอะ แล้วมันก็จะหนืดมันจะแข็งแล้วก็มันจะคืนช้านะครับผมมันจะเป็นคนละเรื่องกัน ส่วนที่ใครใช้เป็นเบรกระบบแบบ direct mount นะสังเกตง่ายๆก็คือตัวเฟรมจะมีเสาอยู่ สอง อันนะครับอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเบรก direct mount เนี่ยตัวนี้เบรกค่อนข้างดี performance ดีนะครับผมผมจะไม่ bias บอกว่าตัว disc brake ดีกว่าทุกอย่าง ตัวเบรก ของตัวริมเดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นมาเยอะค่อนข้างดีเลยนะครับผมแต่ว่ามันก็อยู่ที่สภาพในการปั่นเหมือนกันสภาพ condition ในการปั่นต่างๆนะครับผมจะเทียบกัน พื้นที่เปียกกับพื้นที่แห้ง ถ้าพื้นที่เปียกอะไรต่างๆมาเนี่ยล้อคาร์บอนหรือล้อขอบริมนะครับผมการบีบของเรารอบแรกก็คือการล้างตัวน้ำให้ออกไปแล้วค่อยถึงจะเบรกติดนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณกำลังลงเขาอยู่แล้วก็เปียกนะครับ ลองบีบดูรอบแรกมันจะเหมือนไม่มีเลย แล้วมันแห้งแล้วปุ๊บมันจะค่อยๆติดขึ้นมานะครับผมแตกต่างกับตัวที่เป็นดิสเบรกตัวดิสเบรกสามารถเบรกปุ๊บแล้วก็ทำงานได้เลยเหล็กชนกับเหล็กนะครับผมถ้าเบรกที่เป็น racing หรือว่า metal เนี่ยมันสามารถเบรกได้ดีเลย แล้วก็เหล็กชนเหล็กนะครับผมมันสามารถทำงานได้ทันทีแล้วก็ดีกว่าเจอทรายนะครับผมเจอโคลนต่างๆ หรือว่าเจอน้ำขัง สมมติว่าเรากำลังลงเขาอยู่แล้วก็เจอน้ำขังเราก็ลุยน้ำไปเลย พอลุยน้ำเสร็จแล้วก็เบรกได้ดั่งใจ มากกว่านะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันใช้แรงน้อยกว่า ถ้าเป็นเบรกตัวไฮดรอลิกนะครับผมคุณสามารถเบรกด้วยใช้นิ้วเดียวหรือ สอง นิ้วจับที่ hood สามารถเบรกได้เลยนะครับผมผมอยู่ตรง drop bar สามารถใช้นิ้วเดียวในการเบรกได้แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจด้วย แต่ตัวริมเบรกจะใช้แรงที่เยอะกว่านะครับผมแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งด้านริมเบรกอ่ะด้านริมเบรกจะมีความร้อนจะมีความเสียดสีอยู่ที่ตัวขอบล้อใช่ไหมครับผมตรงริมต่างๆ ถ้าคุณลงมาแล้วก็ลงไม่เป็น แล้วก็ลงแบบลากยาวให้มันร้อนมาเลยนะครับผมขอบล้อคาร์บอนต่างๆ ก็อาจจะเสียได้ แล้วก็ ไม่ยุบนะครับผมอาจจะบุ๋มออกมาที่หนึ่งอะไรประมาณนี้ผมก็มีตัวอย่างล้ออยู่นะ แต่ผมไม่อยากออกมาเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการโจมตีของแบรนด์เนาะนี่ก็เล่าประสบการณ์ให้ฟัง คือคุณก็บอกว่าล้อเหมือนกันทุกอย่างเลยทำไมระดับโปรระดับโลกใช้ได้ สามสี่ ปีลงเขาขึ้นเขาทุกวันไม่มีปัญหา แต่ทำไมเราเพิ่งซื้อมาประมาณ สามสี่ เดือน แล้วเราขึ้นเขาลงเขาทำไมล้อมันเสียอ่ะมันก็จะมีประเด็นตามนั้นไปนะครับผมว่ามันอยู่ที่การใช้งานด้วย แตกต่างกับตัวดิสเบรกใส่ไปเลยครับ เต็มที่เอาผ้าเบรกหมดค่อยว่ากันนะครับผมการ maintenance อะไรมันก็ง่ายกว่า เดี๋ยวน่าจะอยู่ใน topic ต่อไป ก็มาพูดถึงด้าน performance กันก่อนด้าน performance ก็ขอสรุปง่ายๆนะครับผมตัว rim brake กับตัว disc brake แทบจะเหมือนกันนะครับแล้วก็ดู condition นะครับดู weather condition ต่างๆ ว่าจะเปียกหรือแห้งต่างๆ แล้วก็ อย่างที่บอกครับแรงกดที่น้อยกว่านะครับผมขอสรุปคร่าวๆอย่างนี้แล้วกันนะให้ทั้งสองฝั่งนะครับผม performance ก็ถือว่าไม่ต่างกันนะครับ ต่อมา topic ที่ สี่ ครับ คือ อ่าเรื่องล้อต่างๆ แล้วก็น้ำหนักนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยถ้าคนจะเล่นดิสเบรกเนี่ยเขาจะหนักใจเพราะว่าตัวล้อของมันเนี่ยค่อนข้างแพงแพงมากกว่านะครับผมไม่มีล้อแบบล้อแต่งราคาหลักพันอะไรไม่มี แต่เดี๋ยวนี้หายห่วงสบายใจได้ล้อดีๆทำออกมาในราคาประหยัดมาก แล้วก็บางยี่ห้อทำออกมาในราคาเท่ากับตัวริมเลยด้วยซ้ำนะครับผมเพราะตอนนี้ตลาดมันโตขึ้นนะสำหรับตัวดิสเบรก ล้อก็เลยมีให้คุณเลือกมากมายในราคาประหยัดและได้ของดีๆมาด้วยนะหลายยี่ห้อเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เรามาดูด้านน้ำหนักกันดีกว่า ด้านน้ำหนักของตัวล้อเนี่ย ดิสเบรกจะหนักกว่านิดนึงนะครับผมตีไปประมาณ สามสิบถึงแค่ สี่สิบ กรัม สาเหตุที่ล้อมันจะหนักกว่าเพราะอะไรครับ เพราะว่าด้าน ความกว้างของดุมที่มากกว่าจาก หนึ่งร้อยสามสิบ มิลในตัวริมใช้แกน เก้า ใช่ไหมครับ กลายเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ยังไม่พอนะครับ ตัวดิสการขึ้นไขว้ของซี่ก็สำคัญ เพราะคุณไม่สามารถใช้ซี่ตรงได้ การขึ้น ล้อของซี่ดิสเนี่ยมันต้องไขว้นะครับ เต็มที่ก็ไขว้สองไขว้สาม เพราะฉะนั้นตัว spoke นะครับ ตัวซี่ลวดจะต้องยาวกว่า แล้วก็ถักในการไขว้ นะครับ เพราะฉะนั้นดิสล้อดิสจะมีน้ำหนักที่มากกว่า สามสิบถึงสี่สิบ กรัมนะครับผมแล้วแต่ค่ายไป แต่ว่ายังไงมันก็ทำได้มากกว่า มันจะเบาเท่าตัวริมไม่ได้ เพราะริมมันจะขึ้นตรงแบบนี้เลย ใช้ซี่น้อยกว่านะครับ แล้วก็ดุมที่แคบกว่า แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมว่าตัวชุดล้อเนี่ยคุณก็ต้องมีใบดิสเข้าไปด้วย แล้วก็ใบดิสเนี่ยก็ถือว่า อย่างเช่น Ultegra นะครับหนึ่งร้อยแปด กรัม สอง ใบหน้าหลังตัว หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลนะก็บวกเพิ่มไปอีกตั้ง สองร้อยยี่สิบ กรัมแล้วนะครับ ยังไงดิสก็ทำได้หนักกว่า ต่อมาคือด้านเฟรมครับ ด้านเฟรมตัวนี้ก็จะมีน้ำหนักที่หนักกว่าจากเฉลี่ยประมาณ เจ็ดสิบ กรัมนะครับผมผมมีข้อมูลนะว่าผมเอาข้อมูลมาจากไหนนะครับผมเดี๋ยวดูซอสของผมด้านล่างนะ ก็เป็นช่องที่ผมดูตลอดนะครับผมค่อนข้าง วิทยาศาสตร์มากนะครับผมของ จี ซี เอ็น นะก็ผมติดตามเขาอยู่ผมชอบเขามากเลยนะ นะครับก็อันนั้นจะเป็นซอสของผมนะก็เฟรมตัวนี้นะครับผมเฟรมของดิสเบรกกับริมเบรกถ้าทำมารุ่นเดียวกันเลยเหมือนกันทุกอย่างนะครับผมจะมีน้ำหนักมากกว่าประมาณ เจ็ดสิบ กรัมนะครับผมน้ำหนักที่มากกว่ามาจากไหน มาจากการเสริมคาร์บอนที่ไม่เท่ากัน อย่างที่ผมพูดไปตอนต้นนะครับผมว่าเฟรมที่เป็นริมจะเอาไปทำดิสได้ไหมไม่ได้นะครับผมเพราะว่าด้านที่คุณรับคาลิเปอร์ด้าน chainstay ฝั่งคาลิเปอร์นะครับผมมันต้องเสริมขึ้นมาให้ใหญ่กว่าเดิมอ่ะเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างมาให้ดู นี่นะครับคือด้าน chainstay อยู่ตรงนี้ ถ้าโดยทั่วไปมันก็จะเป็นแบบนี้เรียบๆไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับแต่ว่าถ้ามีฝั่งดิสเข้ามาเนี่ยหนึ่งมันก็ต้องมีตัวรูร้อยน็อตตรงนี้ แล้วก็เสริมคาร์บอนฝั่งนี้ให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็หนาขึ้น แน่นอนครับตรงแผงตรงนี้ก็ต้องเสริมทั้งหมด เพราะว่าการบีบเบรกเนี่ยน้ำหนักของการบีบทั้งหมดจะกดมาอยู่ที่ตรงคาลิเปอร์ตรงนี้ และมันจะเกิดการบิดนะครับผมมันก็เลยต้องขึ้นซี่แบบสองแล้วก็แน่นอนครับแกน สิบสอง แกนใหญ่แบบนี้เหมือนเป็นกระดูกขึ้นมาเสริมอีกชั้นหนึ่งเพราะว่าการบีบแล้วมันจะบิดใช่ไหมครับตัวนี้ก็จะช่วยลดในการบิดเข้าไป นะครับ มันก็เลยทำให้ น้ำหนักของตัวเฟรมที่เป็นดิสเบรกเนี่ยจะมีน้ำหนักที่มากกว่าในการเสริมต่างๆนะครับผมตัวตะเกียบก็เหมือนกันตัวตะเกียบนะครับผมตรงนี้ก็จะต้องถูกเสริมมาให้มากขึ้น เพื่อรับแรงบิดทั้งหมดมาพร้อมกับแกน สิบสอง แบบนี้ นะครับก็เลยเป็นกว้าง หนึ่งสี่สอง ไปจาก หนึ่งสามศูนย์ เพราะฉะนั้นตัวเฟรมดิสเบรกยังไงก็หนักกว่านะครับผมก็แต่ว่านิดเดียวเฉลี่ยประมาณ เจ็ดสิบ กรัมต่อตัวเฟรมเฉยๆนะครับไม่รวมตะเกียบ แล้วก็การปั่นเป็นยังไงนะครับผมอย่างที่บอกว่าตัวแกน สิบสอง เนี่ยเหมือนมีกระดูกอีกชิ้นหนึ่งเข้ามาเสริมเลยทำให้มันแข็งแรงกว่าเดิมแล้วก็ความ stiff นะครับผมการยืนโหนอะไรต่างๆมาเนี่ยมันเหมือนมีกระดูกเสริมเข้ามาอีกอันหนึ่งทำให้มันปั่นได้ stiff มากกว่าการยืนกด pedal ไปนะครับผมยืนส่งกำลังไปที่จานบิดไปที่โซ่ก่อนลงล้อเนี่ยมันจะมีมากกว่านะครับผมมันจะ flex น้อยกว่าแกน เก้า มิลปั่นรู้เรื่องนะอันนี้อันนี้ปั่นค่อนข้างรู้เรื่องนะครับผมจากแกน เก้า มิลที่เป็นปลดเร็ว หนึ่งสามศูนย์ ย้ายมา หนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่สอง จะ stiff กว่าเยอะนะครับผมจะแข็งแรงกว่า ต่อมา topic สุดท้ายนะครับผมคือการ service และการใช้งานระยะยาวอันนี้ผมดูมาจากหลายคนแล้วแล้วผมเป็นช่างด้วยผมขอเถียงกับหลายๆคนนะครับผมที่บอกว่าการดูแลดิสเบรกยากกว่าการดูแลดิสเบรกง่ายกว่าเยอะนะครับผมผมพูดถึงตัวไฮดรอลิกนะ ก็คือคุณไม่ต้องทำอะไรเลยทั้งปีมีอย่างเดียวก็คือคุณแค่ เปลี่ยนผ้าเบรกให้ตรงเวลานิดนึงนะแล้วก็การตั้งดิส ครั้งแรกให้มันดีๆแค่นี้ก็จบแล้วนะครับผมไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยการ service ของตัวดิสเบรกทำค่อนข้างง่ายหลายคนบอกว่าใช้ไปใช้มาบีบเบรกแล้วมันจะบวมแล้วดิสมันจะติดแล้วก็ปั่นต่อไม่ได้นะครับผมอันนี้ผมขอคิดเป็นกรณีบางกรณีไปเพราะว่าถ้าดิสเบรกคุณติดมาตั้งแต่แรกแล้วแล้วคุณปั่นไปแล้วก็มันเสียดสีแล้วก็มันอ่ามันขยายแล้วก็ดิสเบรกติดเนี่ยแปลว่าการติดตั้งครั้งแรกเนี่ยของคุณเนี่ยมันติดกับผ้าเบรกอยู่แล้วนะครับผมการการบีบผ้าเบรกก็คือบีบปล่อยบีบปล่อยยังไงมันก็มีการระบายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคีบที่อยู่บนผ้าเบรกต่างๆของตัว หนึ่งศูนย์ห้า Ultegra Dura-Ace ต่างๆเนี่ยมันก็มีคีบระบายความร้อนอยู่แล้วแล้วก็ตัวดิสโรเตอร์ต่างๆก็มีคีบระบายอยู่แล้วนะครับผมเห็นได้ชัดเจนก็คือตัว ดิสโรเตอร์ของ Ultegra ของตัว Dura-Ace อะไรต่างๆจะมีคีบระบายความร้อนออกมาค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นผมเห็นบ้างไหมว่า ลงเขาหรือว่าปั่นระยะยาวสักพักหนึ่งแล้วก็เบรกติดผมไม่ค่อยเห็นนะครับผมสำหรับเคสนี้แล้วก็ไปดูฝั่งฝรั่ง ฝั่งฝรั่งเขาก็จะมาบ่นกันว่าแล้วระหว่างตัว SRAM กับตัว Shimano ตัว SRAM จะจะขยายได้มากกว่านะครับผมก็ ส่วนตัวผมก็ใช้ตัว SRAM อยู่นะ SRAM Force Axis นะครับผมตัว SRAM จะใช้น้ำมันที่เป็น dot อ่า dot ห้าจุดหนึ่ง แต่ว่าตัว Shimano จะใช้ Mineral อยู่ตัว dot ที่เขาบอกว่ามันจะขยายมากกว่าผมก็ยังไม่เคยเจอปัญหานั้นเกิดขึ้นสักทีนะครับผมยกเว้นกับพวก downhill อะไรต่างๆที่มันใช้ ค่อนข้างยาวพวกนั้นจะมีปัญหานะครับแต่ว่าตัว ตัวเสือหมอบ ไม่มีปัญหานะครับผมติดตั้งดีๆครั้งแรกผมใช้ตัวตัวตัว บี เอ็ม ซี มามันได้ SRAM Force Axis มาเนี่ยมันใช้ได้จานหนึ่งหกศูนย์มา ปัญหาที่เจอก็คือหลังจากผมลงเขาลงอะไรเยอะๆแล้วเบรกเยอะๆแล้วครับ เริ่มปั่นใหม่วันหนึ่งจะมีการงอของโรเตอร์นิดนึงนะครับผมก็คือใบจานมันก็จะกิ๊กกิ๊กกิ๊กนิดนึงเราก็แค่ใช้ตัวจูนนะครับใช้คีมก็ได้ดึกขึ้นมาใช้เวลาประมาณสิบวินาทีก็จบละไม่มีอะไรนะครับผมการ service ง่ายกว่าเยอะสำหรับตัวริมเบรกนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวระบบสายไฮดรอลิกเนี่ยไม่ต้องมีการดูแลไม่ต้องมีการกลัวน้ำ คุณล้างรถ น้ำเข้าสายใช่ไหมครับน้ำเข้าสายสักพักหนึ่งสายเป็นสนิมคุณก็ต้องเปลี่ยนใหม่แต่ว่าระบบไฮดรอลิกคือระบบปิดมันคือระบบเดียวกับมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์ มันจะมีน้ำมันวิ่งอยู่ด้านในอย่างเดียวนะครับไม่ต้องไปกลัวน้ำไม่ต้องไปเปลี่ยนไม่ต้องไป service บ่อย ผมขอยืนยันว่าตัว service ของตัวไฮดรอลิกดิสเบรกยังไงก็ดีกว่าแล้วก็ง่ายกว่าแล้วก็ประหยัดตังกว่าด้วยนะครับผมผมพูดอย่างนี้ดีกว่าง่ายๆนะตัวถ้าคุณปั่นจักรยานถ้าคุณใช้ริมถ้าคุณใช้ทั้งปี ตากฝนตากแดดไม่กลัวไปเรื่อยๆคุณจะเจอปัญหาว่าต้องมาเปลี่ยนสายทุกๆหนึ่งปีนะครับผมหลังหน้าฝนจะมีหลายคนเหมือนกันที่เข้ามาเปลี่ยนแบบนั้นก็เพราะว่ามันมีการเสียดสีอยู่ในสายแล้วก็สายที่เป็นเหล็กก็เจอสนิมนะครับก็ต้องมาเปลี่ยนทั้งหมดเลย นะเพราะฉะนั้นถ้าพูดง่ายๆครับฝั่งฝรั่งนะครับฝั่งยุโรปที่ค่าแรงแพงมากเนี่ยล้างรถล้างอะไรทีนึงประมาณ สองถึงสามพัน บาทเนี่ย เขาไม่ใช้สายแล้วนะครับผมยกเว้นเขาจะทำเองได้เขาไม่ไปร้านที่ service เขาจะใช้ไฮดรอลิกกันหมดเลยแล้วก็ใช้ไฟฟ้านะครับตามสไตล์ของเมืองนอกนะ แล้วก็สุดท้ายความคิดเห็นส่วนตัวครับ ความคิดเห็นส่วนตัวหลังจากใช้ริมเบรกมาหลายคันเหมือนกัน แล้วก็มาใช้ดิสเบรกที่เป็นคันแรกนะครับผมแล้วก็ประกอบมาเป็นดิสเบรกอีกคันหนึ่งจะมีดิสเบรกอยู่ สอง คันที่ร้านที่เป็นไซส์ผมตอนนี้ หลังจากใช้ดิสเบรกไปแล้วไม่ว่าจะเป็น Shimano หรือ SRAM นะครับผมผมก็จะใช้ดิสเบรกต่อไปยังจะไม่กลับไปใช้ตัวริมเบรกนะครับ เพราะว่าเชียงใหม่มีพื้นที่เขาเยอะแล้วผมต้องการใช้ล้อคาร์บอนที่ขอบสูงนิดนึง ไม่นิดอ่ะห้าสิบ กว่าๆนะครับ แล้วก็สามารถใช้ดิสเบรกได้ด้วย สามารถเบรกได้มั่นใจสำหรับตัวผมแล้วผมจะใช้ดิสเบรกต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ ครับผมลากันไปก่อนนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผมมันจะมีหลายแง่หลายมุมแล้วแต่คน ที่ใช้อยู่ในตอนนี้นะครับผมก็อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของคุณคิดเป็นยังไงบ้าง ชอบอะไรลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่าคุณชอบอะไรและผมพูดอะไรถูกหรือผิดยังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ผมทำร้านจักรยานมาหลายปีประมาณ เจ็ด ปีนะครับผมที่ร้านจักรยานเจอลูกค้ามาเยอะเข้าออกเข้าออกร้านตลอดเกี่ยวกับตัวเบรกอะไรประมาณนี้ผมก็เลยเอามาแชร์ประสบการณ์ให้คุณฟังว่าจริง ๆ แล้วเป็นยังไงคิดเป็นยังไงนะครับผมก็ลากันไปก่อนครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ชวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับด้านจักรยานแบบนี้ หรือว่าของดีในราคาประหยัดที่ร้านปาล์มไบเซเคิลคัดสรรมาให้คุณเสมอแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ